สวัสดีครับ เกษตรบ้านบ้านนะครับ คลิปนี้ก็พามาอยู่กับเครื่องตัดหญ้านะครับ new west นะครับ เอ็น ดับเบิลยู สี่สิบห้า ก็อันนี้เนี่ยใช้มาระยะเวลาหลายปีนะครับ หลายปีเลยนะครับ สี่ สี่ห้าปีได้ไหมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมรีวิวไปกี่ปีนะครับ แต่ว่าสามปีอะเกินแน่ๆนะครับ ก็จะออกมาในช่วงที่ Honda จี เอ็กซ์ ห้าสิบ ออกมาใหม่ๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของ N ของ new west นี่แหละออกตามมานะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ย เอ็น ดับเบิลยู นะครับของ new west เนี่ยหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ โรงงานน่าจะไม่ไม่ผลิตแล้วนะครับ ก็คือผู้คนหันไปแบบใช้ Honda นะครับ แล้วก็เครื่องของจีนนะครับ โมเดล จี เอ็กซ์ ห้าสิบ กันเยอะขึ้นนะครับ ก็เลยหายไปจากท้องตลาดนะครับ แต่จริงๆน้องเขาออกมาหลังจากที่ Honda จี เอ็กซ์ ห้าสิบ ออกมาได้ไม่นานนะครับ แล้วก็ออกมาเพื่อจะมาเป็นคู่แข่งของเอ่อ Honda จี เอ็กซ์ ห้าสิบ เลยนะครับ แต่สุดท้ายน้องเขาก็ต้องแพ้นะครับ เพราะว่าโมเดลจีนยี่ห้อหลายๆยี่ห้อเนี่ยที่เขาออกตามมาเนี่ยมามาเป็นแบบว่าสไตล์แนวเดียวกับของ จี เอ็กซ์ ห้าสิบ Honda นะครับ ก็เลย new west ก็ต้องพ่ายแพ้ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูพละกำลังนะครับ แล้วก็เสียงของ new west เอ็น ดับเบิลยู สี่สิบห้า กันครับ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงและก็พละกำลังของ new west นะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้า สี่จังหวะนะครับ แต่ว่าโมเดลความแรงเนี่ย ก็คือรหัสของ new west ก็คือ เอ็น ดับเบิลยู สี่สิบห้า นะครับ ก็ไล่เลี่ยกันของตระกูล จี เอ็กซ์ ห้าสิบ นั่นแหละนะครับ แล้วก็แต่ว่าเสียงของเขาเนี่ยนะครับจะดุดุนะครับ จะดุดุกว่า ตระกูลของ จี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับ จี เอ็กซ์ ห้าสิบ จะแบบ นุ่มๆ นิ่มๆ นะครับ แต่ว่าของ new west เนี่ยจะ ดูแบบทุ้มๆ โหดๆ หน่อยนะครับ นี่ก็คือ new west นะครับ ปัจจุบันนี้ หาซื้อไม่ได้แล้วครับ บริษัทเขาน่าจะปิดกิจการไปแล้วมั้งนะครับ แต่ว่า ใช้ค่อนข้างที่จะทนนะครับ อยู่ที่การดูแลด้วยนะครับ ก็มันถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ในส่วนของเครื่องตัดหญ้า สี่ จังหวะเนาะ ไม่มีอะไรมากนะครับ น้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิง เนาะ แล้วก็อัดจระบีหัวเกียร์นะครับ ทุกอย่าง perfect ครับผม